ครับคณะสงฆ์นะครับได้ นะครับทำการขอเข้ามาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ลีนะครับ ด้วย พวงมาลัยนะครับ ครับเดี๋ยวเรียนเชิญตัวแทนของสาธุชนนะครับ ตัวแทนของสาธุชน นะครับได้นำพวงมาลัยนะครับ ขอเข้ามาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเรียนเชิญคุณนุกูลกิจคงพุกนะครับหัวหน้าศูนย์การทะเบียนภาคหกครับเรียนเชิญครับ ใครมีดอกไม้ธูปเทียนนำมาได้เลยนะครับนำมาวางในจุดที่ว่างๆของทางพานได้เลยนะครับที่โต๊ะทางด้านบนหลวงปู่ก็ได้ครับเชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับมีไหมครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันกรวดน้ำรับพร